เริ่มจากโจทย์หารเลขที่ตัวหารเป็นเลข2หลัก พิจารณาตัวตั้งทีละหลัก โดยเริ่มจากหลักซ้ายสุด คือ 7 37 หาร 7 ไม่ได้เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวหาร พิจารณาเป็น2หลักคือ 78 37 หาร 78 ได้กี่ครั้ง วิธีการที่หาว่า 37 หาร 78 ได้กี่ครั้ง คือหาตัวเลขที่มาคูณกับ 37 แล้วได้ใกล้เคียงกับ 78 วิธีหาเริ่มจากการตัดตัวเลขทางขวาออกไปก่อน ให้เหลือตัวเลขหลักซ้ายสุดของตัวหาร และหลักซ้ายสุดของตัวตั้ง นำหลักซ้ายสุดของตัวหารคือ 3 ไปหารหลักซ้ายสุดของตัวตั้งคือ 7 ได้ 2 ผลหารของตำแหน่งนี้คือ 2 นำ 2 ไปคูณ 37 ได้ 74 นำ 74 มาลบจากตัวตั้งคือ 78 ได้ 4 ดึง 4 ซึ่งเป็นหลักถัดไปลงมา ได้ตัวตั้งใหม่คือ 44 นำ 37 ไปหาร 44 นั่นคือหาตัวเลขที่คูณกับ 37 แล้วได้ใกล้เคียงกับ 44 เริ่มจากตัดตัวเลขทางขวาของตัวหารและตัวตั้งออก ให้เหลือตัวหารเพียงตัวเดียวคือหลักซ้ายสุดของตัวหาร นำ 3 ไปหาร 4 ได้ 1 ผลหารหลักถัดไปคือ 1 นำ 1 กลับมาคูณ 37 ได้ 37 นำ 37 ไปลบ 44 ได้ 7 ดึง 4 ซึ่งเป็นหลักถัดไปของตัวตั้งลงมา ตัวตั้งตัวต่อไปคือ 74 37 หาร 74 ได้ 2 เพราะเราเคยหารมาแล้วจากตำแหน่งตัวนี้ โจทย์ข้อนี้หารลงตัวไม่มีเศษ วิธีหาผลหารโดยตัดตัวเลขทางขวาออกก่อน เพื่อให้เหลือตัวหารเพียงหลักเดียว เป็นวิธีที่ใช้ได้ผลเสมอไม่ว่าตัวหารจะเป็นเลขกี่หลัก ตัวอย่างนี้เป็นการนำหลักการดังกล่าวมาใช้ในกรณีที่ตัวหารเป็นเลข3หลัก เริ่มจากการนำ572 ไปหารหลักแรกคือ 3 หารไม่ได้ เพราะว่า 3 น้อยกว่า 572 พิจารณาเป็นเลข2หลักคือ 36 ก็ยังไม่ได้ เป็นเลข3หลัก 365 ยังน้อยกว่า 572 จะต้องเริ่มที่เลข4หลักคือ 3,653 นำ572 ไปหาร 3,653 นั่นคือหาว่าตัวเลขอะไรคูณกับ 572 แล้วได้ค่าใกล้เคียงกับ 3,653 ให้ตัดตัวเลขทางขวาออก ให้เหลือตัวหารเป็นเลขหลักเดียว ตัวตั้งที่เหลือคือ 36 นำ5ไปหาร 36 ได้ 7 ครั้ง แต่ต้องเช็คก่อนว่า 7 เป็นผลหารที่สูงเกินไปหรือเปล่า โดยนำ7ไปคูณ 2 หลักแรกของตัวหาร ให้สังเกตว่าตอนเราหาผลหารเราใช้หลักแรกของตัวหารเพียงหลักเดียว แต่ตอนเช็คว่าผลหารสูงเกินไปหรือไม่ เราใช้ 2 หลักแรกของตัวหาร เพราะเราต้องการเช็คตัวเลขที่ทดมาด้วย นำ7ไปคูณตัวเลขซ้าย7คูณ5ได้ 35 ให้เก็บผลคูณไว้ทั้งจำนวน นำ7ไปคูณตัวเลขขวา7 7 49 ให้เก็บเฉพาะหลัก 10 คือ 4 นำตัวเลขที่เก็บไว้มาบวกกัน 35 บวก 4 ได้ 39 นำ39 มาเทียบกับตัวตั้งคือ 36 จะพบว่า 39 สูงกว่า 36 แสดงว่า 7 นั้นสูงเกินไป ให้ถอยไป 1 ก็คือไปเริ่มที่ 6 เช็คว่า 6 สูงเกินไปหรือไม่ นำ6มาคูณตัวเลขซ้าย6คูณ5ได้ 30 เก็บไว้ทั้งจำนวน 6 คูณเลขขวา 7 6 42 เก็บเฉพาะหลัก 10 นำตัวเลขที่เก็บไว้มาบวกกัน 30 บวก 4 ได้ 34 34 น้อยกว่า 36 แสดงว่า ผลหารหลักนี้คือ 6 นำ6ไปคูณกับ 572 ได้ 3,432 นำไปลบที่ตัวตั้ง ได้ผลลบคือ 221 นำ7ซึ่งเป็นตัวตั้งหลักถัดไปลงมาใช้ ตัวตั้งตัวต่อไปคือ 2,217 นำ572 ไปหาร 2,217 นั่นคือหาว่าตัวเลขอะไรคูณกับ 572 แล้วได้ใกล้เคียงกับ 2,217 วิธีการหาให้ตัดตัวเลขทางขวาออก เพื่อให้เหลือตัวหารเป็นเลขหลักเดียว นำ5ไปหาร 22 ได้ 4 ก่อนที่จะนำ4ไปใช้เป็นผลหารให้เช็คดูก่อนว่าผลหารนี้สูงเกินไปหรือไม่ โดยนำผลหารคือ 4 กลับไปคูณ 2 หลักแรกของตัวหาร ในการคูณมีหลักการอยู่ว่า ถ้าคูณตัวซ้ายให้เก็บผลคูณไว้ทั้งจำนวนทอทหารย่อมาจากทั้งจำนวน ถ้าคูณตัวขวาให้เก็บเฉพาะหลัก 10 สอเสือคือหลัก 10 5คูณ4ได้ 20 เก็บไว้ทั้งจำนวน7คูณ4ได้ 28 เก็บเฉพาะหลัก 10 คือ 2 20บวก2ได้ 22 ผลคูณคือ 22 ตัวตั้งคือ 22 เท่ากัน แต่ว่าตัวเลขถัดมาของ 22 คือ 8 แสดงว่าผลคูณจะได้ 228 ขณะที่ตัวตั้งคือ 221 ผลคูณสูงกว่าตัวตั้ง แสดงว่า 4 นั้นสูงเกินไป ให้ลดลงไป 1 ไปเริ่มที่ 3 เช็คว่า 3 สูงเกินไปไหม นำ 3 ไปคูณตัวซ้าย 5 คูณ 3 ได้ 15 เก็บไว้ทั้งจำนวน นำ 3 ไปคูณตัวขวา 7 3 21 เก็บเฉพาะหลัก 10 15 บวก 2 ได้ 17 17 น้อยกว่า 22 แสดงว่าผลหารของหลักนี้คือ 3 นำ 3 กลับมาคูณ 572 ได้ 1,716 นำไปลบออกจากตัวตั้ง ผลลบคือ 501 ดึง 8 ซึ่งเป็นหลักถัดไปของตัวตั้งลงมา ได้ตัวตั้งตัวใหม่คือ 5,018 นำ 572 ไปหาร 5,018 เริ่มจากการตัดตัวเลขทางขวาออก เพื่อให้ตัวหารเหลือเลขหลักเดียวคือหลักซ้ายสุด นำ 5 ไปหาร 50 5 หาร 50 ได้ 10 เรารู้ทันทีว่า 10 เป็นตัวเลขที่สูงไป เพราะว่าในการหารเลขจะต้องได้ผลหารเป็นเลขหลักเดียว ให้ถอยกลับไปที่ 9 แต่ 9 ก็อาจจะเป็นผลหารที่สูงเกินไป จะต้องทดสอบก่อน นำ 9 ไปคูณกับ 57 9 5 45 เก็บ 45 ไว้ทั้งจำนวน 9 7 63 เก็บเฉพาะหลัก 10 คือ 6 45 บวก 6 ได้ 51 ซึ่งสูงกว่าตัวตั้ง แสดงว่า 9 นั้นสูงเกินไป ให้ถอยกลับไปที่ 8 8 5 40 เก็บ 40 ไว้ทั้งจำนวน 8 7 56 เก็บเฉพาะหลัก 10 คือ 5 40 บวก 5 ได้ 45 45 น้อยกว่า 50 แสดงว่าผลหารคือ 8 นำ 8 ไปคูณ 572 นำไปลบจากตัวตั้ง เหลือเศษจากการหารคือ 442 วิธีหารยาวต้องคิดเลขจำนวนมากเมื่อตัวหารมีขนาดใหญ่ ตัวอย่างที่ผ่านมาตัวหารเป็นเลข 3 หลัก ตัวเลขที่นำมาลบเป็นเลข 4 หลัก การคิดเลขจำนวนมากมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายในการคำนวณ โจทย์ข้อนี้ถ้าใช้วิธีหารย่อย จะเหลือตัวเลขที่ต้องคิดเพียง 1 หรือ 2 หลัก โอกาสที่จะคิดผิดมีน้อย และหาคำตอบได้เร็วขึ้น วิธีการหารย่อยได้อธิบายไว้ในเทคนิคคิดเลขเร็วตอนที่ 9 การฝึกคิดเลขเร็วอย่างได้ผลจำเป็นจะต้องมีครูฝึก เพื่อทำหน้าที่สร้างโจทย์เลขให้นักเรียนฝึก โจทย์เลขที่ง่ายเกินไป ไม่ช่วยพัฒนาทักษะการคำนวณให้เร็วขึ้น แต่ถ้าโจทย์เลขยากเกินไป นักเรียนจะท้อแท้ไม่อยากฝึก เพราะรู้สึกว่ากำลังทำสิ่งที่เกินความสามารถของตัวเอง โจทย์เลขที่เหมาะสม จะต้องมีระดับความยากมากกว่าความสามารถของนักเรียนนิดนึงเพื่อท้าทาย ขณะฝึกนักเรียนจะได้รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเขา แค่เขาเพิ่มความพยายามอีกนิดนึงก็จะทำได้ดีขึ้น นักเรียนแต่ละคนมีระดับความสามารถไม่เท่ากัน ดังนั้นโจทย์เลขที่ให้นักเรียนแต่ละคนฝึก จึงต้องมีระดับความยากง่ายต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคน เมื่อนักเรียนตอบ ครูฝึกจะต้องตรวจคำตอบของนักเรียนว่าตอบถูกหรือไม่ ถ้าตอบผิดจะต้องเฉลยคำตอบที่ถูกเพื่อให้นักเรียนรู้ ครูฝึกจะต้องไม่หงุดหงิดอารมณ์เสียเมื่อนักเรียนตอบผิด นักเรียนแต่ละคนพร้อมที่จะฝึกในเวลาที่ต่างกัน บางคนพร้อมที่จะฝึกตอนเช้า บางคนพร้อมตอนเย็น บางคนอยากจะฝึกตอนดึกๆ บางคนต้องการฝึกเฉพาะวันอาทิตย์ เพื่อตอบสนองนักเรียนทุกกลุ่ม ครูฝึกจำเป็นจะต้องพร้อมที่จะทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ทำงานสัปดาห์ละ 7 วัน และที่สำคัญ ครูฝึกจะต้องไม่จู้จี้ขี้บ่น เพราะจะทำให้นักเรียนรำคาญเลยพานไม่ฝึก โอ้โห นี่เป็นครูฝึกในจินตนาการนี่ จะไปหาได้ที่ไหน ไม่มีหรอก ใครจะทนทำงานได้ 24 ชั่วโมง 7 วันโดยไม่บ่น ถ้ามีก็ไม่ใช่คนแล้ว ถูกแล้วครับ เขาไม่ใช่คน แต่เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เป็นครูฝึก ครูฝึกเหล่านี้ถูกออกแบบมาในลักษณะของเกม เพื่อให้การฝึกมีสีสัน ขอเชิญพบครูฝึกเหล่านี้ได้ที่ลิงก์นี้ ขอแนะนำครูฝึกหารเลขเร็ว เขาคือเกมแมวกินปลา แมวต้องการกินปลาทองในโถปลา เด็กจะต้องพยายามเลื่อนโถปลาให้ห่างจากแมวโดยทำโจทย์หารเลข ถ้าคำตอบถูก โถปลาถูกเลื่อนเข้าหาเด็ก ถ้าคำตอบผิด โถปลาจะถูกเลื่อนเข้าหาแมว เกมจบเมื่อแมวได้โถปลาหมายถึงผู้เล่นแพ้ หรือเด็กได้โถปลาหมายถึงผู้เล่นชนะ ผู้เล่นเกมสามารถกำหนดระดับความยากง่ายของโจทย์ที่ต้องการให้เกมสร้าง โดยกำหนดคุณสมบัติของโจทย์ เช่น ขนาดของตัวตั้ง ขนาดของตัวหาร ต้องการโจทย์ที่หารลงตัวหรือไม่ ถ้าหารไม่ลงตัว คำตอบต้องการทศนิยมกี่ตำแหน่ง อนุญาตให้ตัวตั้งและตัวหารเป็นเลขติดลบได้หรือไม่ เป็นจำนวนเต็มหรือเป็นเลขทศนิยม ถ้าเป็นเลขทศนิยม ระบุได้ว่าต้องการทศนิยมกี่ตำแหน่ง การจำสูตรคูณได้อย่างแม่นยำ ส่งผลโดยตรงต่อการหาเลขเร็ว จึงขอแนะนำให้เริ่มจากการทบทวนความแม่นยำในการจำสูตรคูณก่อน ตัวเลขในตารางสูตรคูณถูกวางไว้ในลักษณะผลคูณ มีตัวตั้ง ตัวคูณ แล้วก็ผลคูณ ในการหารเลขจะมองจากขวาไปซ้าย คือเริ่มจากผลคูณก่อน 12 เป็นผลคูณ จับ 12 มาแยกตัวประกอบ 12 เกิดจาก2คูณ6 12 อาจจะเกิดจาก3คูณ4ก็ได้ ถ้าต้องการให้ตัวประกอบตัวหนึ่งเป็น 2 ก็คือมาจากสูตรคูณแม่ 2 ถามว่าตัวประกอบอีกตัวหนึ่งคือเลขอะไร หาตัวประกอบอีกตัวหนึ่งได้โดยย้าย 2 ไปหาร 12 ผลหารคือตัวประกอบอีกตัวหนึ่งของ 12 ต้องการให้เกมสร้างโจทย์ในลักษณะนี้ เพื่อทบทวนสูตรคูณแม่ 2 ให้ระบุว่าตัวตั้งเริ่มจาก 2 ไปถึง 18 ก็คือผลคูณของสูตรคูณแม่ 2 ตั้งแต่คู่ที่ 1 ถึงคู่ที่ 9 ตัวหารคือ 2 ก็คือตัวประกอบตัวหนึ่งคือ 2 ซึ่งมาจากสูตรคูณแม่ 2 คำตอบในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดจากการคำนวณ แต่เกิดจากการจำตัวเลขในคอลัมน์ที่ 2 ของตารางสูตรคูณ ไม่ติ๊กทศนิยมที่คำตอบ หมายถึงต้องการคำตอบที่หารลงตัว เกมจะสุ่มตัวเลขที่อยู่ในช่วง 2 ถึง 18 ขึ้นมาเป็นตัวตั้ง เลือกเฉพาะตัวเลขที่หารด้วย 2 ลงตัว ก็คือเลขคู่ที่อยู่ในช่วง 2 ถึง 18 ซึ่งมีอยู่เพียง 9 จำนวน เกมถูกออกแบบมาให้สุ่มเลขไม่ซ้ำ เพื่อให้โจทย์เลขแต่ละข้อมีความต่างกัน เนื่องจากมีตัวเลขเพียง 9 จำนวน โอกาสที่สุ่มได้ตัวซ้ำจึงสูง ทำให้เสียเวลาวนกลับมาสุ่มใหม่ เพื่อแก้ปัญหานี้ให้เพิ่มช่วงความกว้างของเลขสุ่ม โดยทบทวนสูตรคูณครั้งละ 2 แม่ แม่ 2 และแม่ 3 ผลคูณต่ำสุดคือ2คูณ1ได้ 2 ผลคูณสูงสุดคือ3คูณ9ได้ 27 ให้ตัวตั้งเป็นเลขสุ่มอยู่ในช่วง2ถึง27 ตัวหารอยู่ในช่วง2ถึง3นั่นคือตัวหารเป็นสูตรคูณแม่ 2 หรือแม่ 3 จากนั้นคลิกที่เริ่มเล่นเกม 10 หาร 2 ได้เท่าไหร่ ใส่คำตอบลงในช่องสีเหลืองแล้วคลิกตรวจคำตอบ ให้ตอบทันทีที่เห็นโจทย์อย่าใช้วิธีไล่สูตรคูณ เพราะเรากำลังฝึกความแม่นยำในการจำสูตรคูณแต่ละคู่ที่เป็นอิสระต่อกัน 10 หาร 2 ได้ 5 ตรวจคำตอบว่าถูกไหม คำตอบถูก ข้อถูกจะถูกนับไว้ โถปลาถูกเลื่อนเข้ามาหาเด็ก 12 หาร 3 ได้ 4 ตรวจคำตอบ ถูก 20 หาร 2 ได้ 10 ตรวจคำตอบ ถูก 9 หาร 3 ได้ 3 ตรวจคำตอบ ถูก 18 หาร 2 ได้ 8 ตรวจคำตอบ ผิด 18 หาร 2 ได้ 9 ให้ดูเฉลยและข้ามไปทำข้อถัดไป ไม่ต้องกังวลกับข้อผิด 3 หาร 3 ได้ 1 ตรวจคำตอบ ถูก 8 หาร 2 ได้ 4 ตรวจคำตอบ ถูก 24 หาร 3 ได้ 7 ตรวจคำตอบ ผิด 24 หาร 3 คำตอบที่ถูกคือ 8 14 หาร 2 ได้ 7 ตรวจคำตอบ ถูก 21 หาร 3 ได้ 7 ตรวจคำตอบ ถูก 22 หาร 2 ได้ 11 ตรวจคำตอบ ถูก 6 หาร 3 ได้ 2 ตรวจคำตอบ ถูก 4 หาร 2 ได้ 2 ตรวจคำตอบ ถูก 15 หาร 3 ได้ 5 ตรวจคำตอบ ถูก 6 หาร 2 ได้ 3 ตรวจคำตอบ ถูก 21 หาร 3 ได้ 7 ตรวจคำตอบ ถูก 26 หาร 2 ได้ 13 ตรวจคำตอบ ถูก 18 หาร 3 ได้ 6 ตรวจคำตอบ ถูก 8 หาร 2 ได้ 4 ตรวจคำตอบ ถูก จบเกม ชนะ ทำถูก 17 ข้อ ทำผิด 2 ข้อ ใช้เวลา 1 นาที 41 วินาที ไม่ต้องกังวลกับเวลาตรงนี้ และไม่ต้องนำเวลาตรงนี้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะวัตถุประสงค์ของการจับเวลาไม่ใช่เพื่อการแข่งขัน แต่เป็นสถิติไว้ดูความก้าวหน้าในการฝึก ถ้าฝึกซ้ำที่ระดับความยากเท่าเดิม จำนวนข้อที่ผิดน้อยลง และเวลาที่ใช้น้อยลง แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการฝึก เมื่อฝึกสูตรคูณแม่ 2 และแม่ 3 จนแม่นแล้ว ให้ขยับขึ้นมาฝึกสูตรคูณแม่ 4 และแม่ 5 ให้ตัวหารอยู่ในช่วง 4 ถึง 5 เพื่อฝึกสูตรคูณแม่ 4 และแม่ 5 ตัวตั้งต่ำสุดอยู่ที่ 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 สูงสุดอยู่ที่ 5 คูณ 9 ได้ 45 ตัวตั้งอยู่ในช่วง 8 ถึง 45 เมื่อฝึกจนคล่องแล้วให้ฝึกสูตรคูณแม่ 6 และแม่ 7 ตัวตั้งอยู่ในช่วง 12 ถึง 63 ตัวหารอยู่ในช่วง 6 ถึง 7 จากนั้นฝึกสูตรคูณแม่ 8 และแม่ 9 ตัวตั้งอยู่ในช่วง 16 ถึง 81 ตัวหารอยู่ในช่วง 8 ถึง 9 สูตรคูณแม่ 2 ถึง 9 คือเครื่องมือสำหรับหารเลขทุกจำนวน เมื่อฝึกจนจำสูตรคูณแต่ละคู่ได้อย่างแม่นยำแล้วจะหาเลขได้เร็ว ขั้นต่อไปของการฝึกคือ นำสูตรคูณแต่ละคู่ที่จำได้อย่างแม่นยำมาใช้ในการหารเลข ให้ตัวตั้งเป็นเลข 3 หลักอยู่ในช่วง 100 ถึง 999 ตัวหารอยู่ในช่วง 2 ถึง 9 ตัวอย่างโจทย์ที่เกมสร้างให้ 216 หาร 2 สำหรับเด็กประถมต้นที่เพิ่งเรียนหารเลข ให้ตั้งหารในกระดาษ หารทีละหลักจากซ้ายไปขวา 2 หาร 2 ได้ 1 2 คูณ 1 ได้ 2 2 ลบ 2 ได้ 0 ดึง 1 ลงมา 2 หาร 1 ไม่ได้ เพราะ 1 น้อยกว่า 2 ให้ใส่ 0 แล้วดึงหลักถัดไปลงมา เป็น 16 2 หาร 16 ได้ 8 8 คูณ 2 ได้ 16 16 ลบ 16 ได้ 0 คำตอบคือ 108 สำหรับเด็กประถมปลายให้ฝึกคิดเลขในใจ ขั้นตอนการหารเหมือนทดในกระดาษเพียงแต่ว่าไม่ต้องทดในกระดาษ แต่ให้คิดในสมอง 2 หาร 4 ได้ 2 2 หาร 5 ได้ 2 2 คูณ 2 ได้ 4 5 ลบ 4 ได้ 1 ดึง 0 ลงมาเป็น 10 2 หาร 10 ได้ 5 คำตอบคือ 225 ดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง 7 หาร 4 ไม่ได้ เลื่อนมาเป็น 44 7 หาร 44 ได้ 6 7 6 42 4 ลบ 2 ได้ 2 ดึง 1 ลงมาเป็น 21 7 หาร 21 ได้ 3 7 3 21 คำตอบคือ 63 612 หาร 6 หารหลักแรก 6 หาร 6 ได้ 1 1 น้อยกว่า 6 หารไม่ได้ให้ใส่ 0 6 หาร 12 ได้ 2 คำตอบคือ 102 759 หาร 9 9 หาร 7 ไม่ได้ ขยับมาเป็น 75 9 8 72 5 ลบ 2 ได้ 3 ดึง 6 ลงมาเป็น 36 9 4 36 คำตอบคือ 84 ตัวอย่างที่ผ่านมาเป็นโจทย์เลขที่หารลงตัว ในกรณีที่หารไม่ลงตัว คำตอบจะมีทศนิยม ถ้าไม่ระบุตำแหน่งทศนิยมของคำตอบ หมายถึงให้เกมสร้างเฉพาะโจทย์ที่หารลงตัว ถ้าระบุทศนิยม1ตำแหน่ง โจทย์ที่ได้อาจจะหารลงตัวหรือหารไม่ลงตัวก็ได้ กรณีที่หารไม่ลงตัวให้ปัดเศษทศนิยมที่คำตอบให้เป็น1ตำแหน่ง ตัวอย่างโจทย์ที่เกมสร้างให้ สำหรับเด็กประถมต้น ให้ยกโจทย์ข้อนี้ไปตั้งหารในกระดาษเพื่อให้เข้าใจวิธีการหาร หารทีละหลักจากซ้ายไปขวา 3 หาร 3 ได้ 1 3 คูณ 1 ได้ 3 3 ลบ 3 ได้ 0 ดึงหลักถัดไปลงมาคือ 7 3 หาร 7 ได้ 2 3 คูณ 2 ได้ 6 7 ลบ 6 ได้ 1 ดึงหลักถัดไปลงมาเป็น 19 3 หาร 19 ได้ 6 3 คูณ 6 ได้ 18 19 ลบด้วย 18 ได้ 1 ตัวตั้งหมดแล้วแต่ยังเหลือเศษอยู่ 1 ถ้าต้องการหารต่อจะได้คำตอบเป็นทศนิยม ใส่จุดทศนิยมแล้วเติม 0 3 หาร 10 ได้ 3 3 คูณ 3 ได้ 9 10 ลบ 9 ได้ 1 ถ้าต้องการหารต่อให้เติม 0 3 หาร 10 ได้ 3 3 คูณ 3 ได้ 9 ถ้าหารต่อ เลขทศนิยมตำแหน่งถัดไปคือ 3 3 3 เป็น 3 ซ้ำ กำหนดให้คำตอบเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจะต้องปัดคำตอบให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง โดยดูตัวเลขทศนิยมที่ตำแหน่งที่ 2 ถ้ามีค่าตั้งแต่ 5 ขึ้นไปให้ปัดขึ้น แต่ถ้ามีค่าต่ำกว่า 5 ให้ปัดลง 3 ต่ำกว่า 5 ให้ปัดลง คำตอบคือ 126.3 สำหรับเด็กประถมปลายให้คิดทั้งหมดนี้ในใจ 8 หาร 1 ไม่ได้ขยับมาเป็น 18 8 หาร 18 ได้ 2 8 คูณ 2 ได้ 16 8 ลบ 6 ได้ 2 ดึง 2 ลงมาเป็น 22 8 หาร 22 ได้ 2 8 คูณ 2 ได้ 16 22 ลบ 16 ได้ 6 ตัวตั้งหมดแล้ว ถ้าจะหารต่อให้ใส่จุดและเติม 0 เป็น 60 8 หาร 60 ได้ 7 8 7 56 60 ลบ 56 ได้ 4 เติม 0 เป็น 40 8 5 40 ต้องการปัดให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 คือ 5 ปัดขึ้น คำตอบคือ 22.8 ถ้าติ๊กเลขลบที่ตัวตั้ง หมายถึงอนุญาตให้ตัวตั้งเป็นเลขติดลบได้ โจทย์จะสุ่มตัวเลขที่เป็นบวกหรือเป็นลบขึ้นมาให้ แต่ถ้าไม่ติ๊กหมายถึงอนุญาตให้เป็นเลขบวกได้เท่านั้น อาจจะได้โจทย์ที่ตัวตั้งเป็นลบ หรือตัวตั้งเป็นบวก อนุญาตให้ทั้งตัวตั้งและตัวหารเป็นได้ทั้งเลขบวกและเลขลบ เพื่อทดสอบความเข้าใจในการหารเลขบวกเลขลบ อาจจะได้ตัวตั้งเป็นเลขลบ หรือตัวหารเป็นเลขลบ หรือทั้งตัวตั้งและตัวหารเป็นเลขบวก หรือทั้งตัวตั้งและตัวหารเป็นเลขลบ ถ้าไม่ระบุตำแหน่งทศนิยม หมายถึงต้องการให้เกมสุ่มเฉพาะเลขจำนวนเต็ม ถ้าระบุตำแหน่งทศนิยม หมายถึงเกมสามารถสุ่มตัวเลขที่มีทศนิยมได้ไม่เกิน2ตำแหน่ง ตัวตั้งอาจจะเป็นจำนวนเต็ม หรืออาจจะเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง หรือทศนิยม2ตำแหน่ง ถ้าตัวตั้งมีทศนิยม2ตำแหน่ง ผลหารจะมีทศนิยมด้วย ระบุให้ปัดทศนิยมของผลหารให้เป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ตัวอย่างโจทย์ที่เกมสร้างให้ตามเงื่อนไขนี้ ตัวตั้งมีทศนิยม2ตำแหน่ง เนื่องจากตัวเลขเหล่านี้เกิดจากการสุ่ม ถ้าตัวเลขหลังทศนิยมตำแหน่งที่2ถูกสุ่มขึ้นมาเป็นเลข0 .20 มีความหมายเหมือนจุด2เลข0ที่อยู่ตำแหน่งสุดท้ายของทศนิยมสามารถเอาออกได้ ในโจทย์จะแสดงเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ถ้าตัวเลขที่อยู่หลังทศนิยมถูกสุ่มขึ้นมาเป็น00ในโจทย์จะแสดงเป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นความหมายของทศนิยม2ตำแหน่งก็คือ มีทศนิยมสูงสุดได้ไม่เกิน2ตำแหน่ง อาจจะได้2ตำแหน่ง1ตำแหน่ง หรือได้เป็นจำนวนเต็มกำหนดให้ตัวตั้งมีทศนิยมไม่เกิน2ตำแหน่ง ตัวหารมีทศนิยมไม่เกิน1ตำแหน่งคำตอบปัดให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวอย่างโจทย์ที่เกมสร้างให้ตามเงื่อนไขนี้ อาจจะได้ตัวตั้งมีทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวหารมีทศนิยม1ตำแหน่ง หรือตัวตั้งมีทศนิยม1ตำแหน่ง ตัวหารมีทศนิยม1ตำแหน่ง หรือตัวตั้งเป็นจำนวนเต็ม ตัวหารมีทศนิยม1ตำแหน่ง หรือตัวตั้งมีทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวหารเป็นจำนวนเต็ม หรือทั้งตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนเต็ม เลขลบ เลขบวก เลขทศนิยม สามารถมาอยู่ในโจทย์ข้อเดียวกันได้ ตัวอย่างนี้อนุญาตให้ทั้งตัวตั้งและตัวลบเป็นเลขลบได้ ตัวตั้งมีทศนิยมได้ไม่เกิน2ตำแหน่ง ตัวหารมีทศนิยมได้ไม่เกิน1ตำแหน่งคำตอบปัดให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวอย่างโจทย์ที่เกมสร้างให้ตามเงื่อนไขนี้ ตัวตั้งเป็นเลขลบมีทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวหารเป็นเลขลบ หรือตัวตั้งเป็นเลขบวกมีทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวหารเป็นเลขลบมีทศนิยม1ตำแหน่ง ตัวตั้งเป็นเลขลบมีทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวหารเป็นเลขบวกมีทศนิยม1ตำแหน่ง ทั้งตัวตั้งและตัวหารเป็นเลขบวก ตัวตั้งมีทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวหารมีทศนิยม1ตำแหน่ง หรือทั้งตัวตั้งและตัวหารเป็นเลขลบ ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็ม ตัวหารมีทศนิยม1ตำ